บ้านไอกาเปาะเริ่มก่อตั้งเมื่อปี 2521 ซึ่งทางนิคมสร้างตนเองอำเภอสุขิรินได้จัดสรรที่ทำกินให้แก่สมาชิกประชาชนส่วนใหญ่เป็นผู้อพยพจากภาคอีสานเพื่อมาตั้งถิ่นฐานที่ตำบลภูเขาทองอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาส มีพื้นที่ทั้งหมด 2,000 ไร่เป็นที่ราบสูงมีภูเขาล้อมรอบมีแม่น้ำไหลผ่านตามเส้นทางหมู่บ้านพื้นที่อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การทำการเกษตรฝนตกชุกเกือบทั้งปี สำหรับชื่อไอกาเปาะนั้นเรียกตามชื่อของโรงไฟฟ้าพลังน้ำซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยฝรั่งเศสเข้ายึดครองแหลมมลายูในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่2เดิมเป็นสถานที่ผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อใช้ในการผลิตทองคำต่อมาได้มีการดัดแปลงมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังน้ำเพื่อจ่ายกระแสไฟฟ้าให้แก่ราษฎรในหมู่บ้านพื้นที่หมู่ที่3และหมู่ที่4โครงการโรงไฟฟ้าพลังน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำรินี้ทำให้ชุมชนใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน บ้านไอกาเปาะตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 4 ตำบลภูเขาทองมีครัวเรือนจำนวน 88 ครัวเรือนประชากรทั้งหมด 244 คนส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรมีอาชีพกรีดยางพาราและทำสวนผลไม้ มีการบริหารจัดการด้านเศรษฐกิจของชุมชนให้เติบโตและสามารถแก้ไขปัญหาปากท้องของชุมชนได้ด้วยการรวมกลุ่มจัดตั้งกลุ่มอาชีพที่มีความเข้มแข็งสามารถสร้างเครือข่ายในระดับตำบลได้ส่งผลให้มีอำนาจต่อรองราคาผลผลิตให้มีราคาสูงกว่าท้องตลาดได้แก่กลุ่มมังคุดแปลงใหญ่มีสมาชิกจำนวน 50 รายกลุ่มทุเรียนแปลงใหญ่มีสมาชิกจำนวน 30 รายกลุ่มยางก้อนถ้วยมีสมาชิกจำนวน 70 รายกลุ่มเจาะยางด้วยฮอร์โมนเอทิลีนมีสมาชิกจำนวน 70 รายกลุ่มปาล์มมีสมาชิกจำนวน 20 รายกลุ่มเกษตรอินทรีย์มีสมาชิกจำนวน 80 รายเป็นต้น ในปี 2565 ตำบลภูเขาทองฝนตกชุกตลอดทั้งปีทำให้ประชาชนในพื้นที่ขาดรายได้เนื่องจากไม่สามารถปลูกผักขายและกรีดยางพาราได้ผู้นำชุมชนในตำบลจึงได้นำความรู้และนวัตกรรมใหม่สู่ชุมชนเพื่อเพิ่มผลผลิตยางพาราด้วยการใช้ฮอร์โมนเอทิลีนที่สามารถกระตุ้นการผลิตน้ำยางได้ถึงแม้เป็นช่วงฤดูฝนทำให้สมาชิกกลุ่มยางก้อนถ้วยและกลุ่มเจาะยางด้วยฮอร์โมนเอทิลีนมีรายได้เพิ่มขึ้น อีกทั้งยังสามารถต่อรองราคาก้อนยางถ้วยได้สูงกว่าท้องตลาดพ่อค้าคนกลาง 3-5 บาทต่อกิโลกรัมผลต่าง 5,000 บาทต่อตันสามารถทำยอดขายได้ 15 ตันต่อครั้งสมาชิกมีรายได้เฉลี่ย 6,000 บาทต่อคนต่อครั้ง รายได้จากการขายปาล์มอายุ 3 ปีเฉลี่ยจำนวน 100 ต้นต่อแปลงมีน้ำหนัก 1,000 กิโลกรัมกิโลกรัมละ 5 บาทเป็นเงิน 5,000 บาทต่อครั้ง 1 เดือนสามารถตัดขาย 2 ครั้งคิดเป็นรายได้เฉลี่ย 10,000 บาทต่อแปลง การเลี้ยงสัตว์จะเลี้ยงปล่อยในสวนปาล์มช่วยในการลดต้นทุนของอาหารและปุ๋ยบำรุงต้นปาล์มตลอดจนวัชพืชสามารถนำมาทำเป็นอาหารเป็ดไก่ห่านและแพะได้อีกด้วย การทำเกษตรเน้นการทำเกษตรอินทรีย์ใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพที่ผลิตจากเศษอาหารในครัวเรือนซากสัตว์ที่ตายเศษผลไม้เศษผักไส้ปลาหอยทากเปลือกไข่ เป็นต้น ปลาในบ่อเลี้ยงปลาและผักสวนครัวที่ปลูกบริเวณที่พักอาศัยมีไว้สำหรับบริโภคภายในครัวเรือนหากเหลือจะนำไปขายและแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้าน ประชาชนได้นำความรู้จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนราธิวาสน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตเช่นการปลูกพืชปลูกปาล์มปลูกกอผักเลี้ยงสัตว์ประมงโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับการปรับปรุงดินเปรี้ยวเนื่องจากพื้นที่ตำบลภูเขาทองเป็นพื้นที่ราบป่ามีความอุดมสมบูรณ์ฝนตกชุกตลอดทั้งปีในทุกพื้นที่มีการทับทมของซากพืชซากสัตว์และบางจุดเป็นที่ลุ่มมีน้ำขังเมื่อนำดินไปตรวจวิเคราะห์จึงพบว่าชั้นดินบางจุดมีลักษณะดินเปรี้ยวต้องมีการปรับปรุงดินก่อนดำเนินการปลูกพืชการปลูกปาล์มน้ำมันจึงเหมาะกับพื้นที่ที่มีดินอินทรีย์เพราะทนสภาวะแห้งแล้งและน้ำท่วมได้ดีกว่าพืชชนิดอื่นจึงให้ผลผลิตค่อนข้างสูง การปลูกพืชของเกษตรกรรมบนภูเขาทองส่วนใหญ่จะทำการขุดร่องทำคันดินก่อนปลูกพืชเพื่อการระบายน้ำป้องกันน้ำขังช่วงหน้าฝนหน้าดินดีผิวดินที่มีแร่ธาตุจะถูกฝังกลบและชั้นดินเปรี้ยวและขาดแร่ธาตุจะอยู่ผิวดินแทน ส่งผลให้ปลูกพืชไม่ได้ผลและตายในที่สุดชาวเกษตรกรจึงมีการนำความรู้เรื่องการแกล้งดินตามโครงการพระราชดำริไปปรับสูตรให้เหมาะกับพื้นที่ตำบลภูเขาทองด้วยการเพิ่มธาตุอาหารให้กับผิวดินได้แก่ใส่โดโลไมต์เพื่อช่วยในการปรับค่ากรดด่างของดินเทน้ำหมักชีวภาพใส่ปุ๋ยคอกและปลูกพืชคลุมดิน บ้านไอกาเปาะมีศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงการบริหารจัดการพื้นที่1ไร่โดยการแบ่งพื้นที่ออกเป็น5ส่วนประกอบด้วย 1. ที่อยู่อาศัย10% 2. เลี้ยงสัตว์10%ได้แก่ไก่เป็ดห่านและแพะ 3. ประมง10%ได้แก่ปลานิลปลาดุกและปลาหมอ 4. ปลูกผัก5% 5. ปลูกปาล์ม65%ความร่วมมือของคนในหมู่บ้านที่ร่วมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในอาชีพของตนตามบริบทพื้นที่และลักษณะอาชีพเพื่อร่วมมือกันก้าวข้ามความยากลำบากเนื่องจากที่ต้องต่อสู้กับสภาพอากาศที่ไม่แน่นอนฝนตกชุกตลอดทั้งปีส่งผลให้ขาดรายได้จุนเจือครอบครัวจนสามารถแก้ไขปัญหาการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนจนประสบความสำเร็จในด้านเศรษฐกิจของหมู่บ้านซึ่งเกิดจากการทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วนทั้งในชุมชนนอกชุมชนหน่วยงานราชการเอกชนและภาคีเครือข่ายทำให้มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติมากมาย อาทิเช่นกำนันดีเด่นประจำปี 2563 ปศุสัตว์ดีเด่นระดับเขตตรวจประจำปี 2565 เป็นต้น จะเห็นได้ว่าการรวมกลุ่มอาชีพเพื่อสร้างความเข้มแข็งและความสามัคคีภายในกลุ่มทั้งระดับหมู่บ้านและตำบลซึ่งทุกคนมีความตระหนักและมุ่งแก้ไขปัญหาของตนเองคิดวางแผนแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบและเริ่มทำจากสิ่งที่ทำได้ด้วยตนเองก่อนและร่วมมือร่วมพลังชุมชนแก้ไขปัญหาและพัฒนาหมู่บ้านโดยใช้ทุนปัญญาท้องถิ่นทรัพยากรและสภาพแวดล้อมทางธรรมชาตินำไปสู่ความสมดุลมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนตลอดไป โครงการแกล้งดิน พระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ให้มีการทดลองทำดินให้เปรี้ยวจัดโดยการระบายน้ำให้แห้งและศึกษาวิธีการแก้ดินเปรี้ยวเพื่อนำผลไปแก้ปัญหาดินเปรี้ยวให้แก่ราษฎรที่มีปัญหาในเรื่องนี้ในเขตจังหวัดนราธิวาสโดยให้ทำโครงการศึกษาทดลองในกำหนด 2 ปีและพืชที่ทำการทดลองปลูกควรเป็นข้าว วันที่ 16 กันยายน 2527 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชดำริให้ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง